แทงค์ตัวไหนจะทน damage Florentino ลำแบบตึงๆ ได้นานที่สุดไปดูกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Golden เติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้น ปลอดภัย 100% เพราะใช้เพียงแค่ Open ID นอกจาก RoV แล้วยังมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบ ใครสนใจอยากเติมเกม แอดไลน์มาที่ @goldentermgame อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้เราก็จะให้ AI เดินแล้วก็ใช้ skill ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบตัวละครที่มี skill ล็อกหรือว่าดูดเลือดนั่นเองครับ เปิดตัวแรกมาที่หุ่นกระป๋องโอเมก้าครับ เราก็เปิดไปด้วย ulti เลยครับ โอเมก้าก็แทงไปที่ 4.27 วินาทีครับ แล้วก็มาต่อกันที่ต้นไม้อิฟเน็ตหรือว่าต้นไม้ของ พี่ ต้นไม้ของพี่ก็ทำเวลาไปที่ 4.40 วินาทีครับ มาต่อกันที่ล็อกซี่ครับแม่สาวเท้าไฟ ล็อกซี่ก็แทงไปที่ 3.24 วินาทีครับ และมาต่อกันที่แทง damage อย่างเด็กต้าครับ แต่ ulti มันก็มีความถึกอยู่นะ และเด็กต้าก็ทำเวลาไปที่ 4.45 วินาทีครับ และมาต่อกันที่อาดูอินครับ อาดูอินก็แทงไปที่ 4.42 วินาทีครับ มาต่อกันที่ตัวละครอย่าง Arum ครับ Florentino เกลียดมากๆเลยครับตัวนี้ นั่นไงโดนแล้วครับ และ Arum ก็แทงไปที่ 7.16 วินาทีครับ แล้วก็มาต่อกันที่เทนครับ โดยเราจะต้อง ulti ให้โดนก่อนนะครับ เพื่อไม่โดน CC นั่นเอง และเทนก็แทงไปที่ 5.41 วินาทีครับ มาต่อกันที่ชักหน้าแทงสายล้างครับ ชักหน้าก็แทงไปที่ 4.30 วินาทีครับ มาต่อกันที่ฮีโร่โลกลืมอย่างอาต้าครับ อาต้าก็แทงไปที่ 3.43 วินาทีครับ อีกตัวละครที่ฟอร์เรนเกลียดเลยครับ ก็คือ Buldum นั่นเองครับ นั่นไงโดนหุบ Buldum ก็แทงไปที่ 8.13 วินาทีครับ มาต่อกันที่ตีมี่ครับ ตัวละครที่มี 2 ชีวิตนั่นเอง ตีมี่ก็แทงไปที่ 6.24 วินาทีครับ ตัวที่ 2 ที่มี 2 ชีวิตก็คือลุงวิโรจน์นั่นเองครับ วิโรจน์ก็แทงไปที่ 8.10 วินาทีครับ แล้วก็มาต่อกันที่กระสอบทรายของช่องผมครับ โตโร่นั่นเองครับ โตโร่ก็แทงไปที่ 6.06 วินาทีครับ และมาต่อกันที่ซีเนียลอาหารเช้ารสโกโก้คัน เอ้ย อะไรวะ ซีเนียลก็แทงไปที่ 4.50 วินาทีครับ มาต่อกันที่แทงสาย damage อย่างกิลเดอร์อีกตัวหนึ่งครับ กิลเดอร์ก็แทงไปแค่ 2.41 วินาทีครับ มาต่อกันที่ Maloch ครับ ตัวละครที่แพ้ฟอร์เรนมากๆ ดอกไม่โดนไป1ช็อต <laughs> Maloch ก็ทำเวลาไปที่ 4.27 วินาทีครับ มาต่อกันที่โอมาครับ ตัวละครแท้งที่ stun แบบ 100% โอมาก็แท้งไปที่ 5.40 วินาทีครับ มาต่อกันที่แท้งที่มี damage มากที่สุดครับ Skud นั่นเอง Skud ก็แท้งไปที่ 4.39 วินาทีครับ มาต่อกันที่ทาร่าสายฮิวเลือดครับ มาดูกันว่าจะฮิวเลือดทันหรือเปล่า ทาร่าก็ฮิวไม่ทันครับ ทำเวลาไปที่ 5.09 วินาทีครับ แล้วก็มาต่อกันที่ Mina ครับ Mina ก็แทงไปที่ 3.55 วินาทีครับ และตัวนี้ครับไม่ใช่แทงครับ แต่เป็นแก๊กเมดสาวนั่นเอง แก๊กเมดสาวก็ทำเวลาไปที่ 3.59 วินาทีครับ แล้วก็มาต่อกันที่พี่หิน Lumburr ครับ พี่หิน Lumburr ก็ทำเวลาไปที่ 5 วินาทีเป๊ะเลยครับ และตัวสุดท้ายก็คือหมึกย่างซาซิมิครับ และหมึกย่างก็ทำเวลาไปที่ 7.14 วินาทีครับ และนี่คือ 3 อันดับแท้งที่ทน damage Florentino ได้นานที่สุดครับ และใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าเฉาก๊วยนมสดด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ